สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาอยู่ในคลิปนี้นะ โอ้โห บอกเลยว่าพวกคุณสุดยอดมากๆเลย เพราะอย่างน้อยนะ เราได้เอาชนะใจตัวเองแล้วค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ส้มมาแชร์พวกคุณเนาะไม่ว่าจะ day ที่1 day ที่2 day ที่3ค่ะจนดำเนินมาถึง day ที่4เนี่ย มันล้วนแล้วแต่ต้องใช้ความเพียรพยายามในการที่เราจะเริ่มทำจริงๆ จนถึงความสำเร็จเนาะ เอาจากขั้นต้นเลยแล้วกันนะคะ วันนี้เป็นยามเช้าสดใส8โมงแบบนี้เนาะ คือส้มเคยฟังคำหนึ่งอะของโทนี่โรบินอะแล้วส้มรู้สึกว่า มันปลุกใจส้มจริงๆ แล้วมันก็คือจริง ไม่ว่าเราจะมุ่งหน้าไปสู่ผลลัพธ์ อะไรของเราที่เราคาดหวังและเราใฝ่ฝัน แต่สิ่งที่มันจะสำเร็จได้จริง ๆ นั้น มันเท่ากับสัดส่วน ของการลงมือทำและปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่วิธีการค่ะ แต่มันอยู่ที่การลงมือทำมันจึงทำให้เราไม่ได้สำเร็จ จนถึงขีดสุดตามที่เราปรารถนา ถามว่าเราสำเร็จเป็นเรื่องง่ายไหมเรื่องง่ายมากๆนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ สดใสนะคะอากาศดีๆนะคะวันนี้เราอยู่กันใน day ที่4ค่ะกับหัวข้อเมื่อวานที่ส้มได้เกริ่นไปแล้วว่าใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นไลฟ์สดไลฟ์นี้จะเป็นเหมือนของคุณเลยหรือ ใครที่ไลฟ์แล้วนะคะเก่งอยู่แล้วยอดเยี่ยมอยู่แล้วก็ลองฟังเทคนิคแล้วกันนะคะเพื่อไปปรับปรุงเพิ่มพูนแล้วไปใช้นะคะจากเจส้มหรือเจเจหรือครูส้มหรือใครจะเรียกส้มว่าอะไรใดๆก็ตามนะคะส้มนะได้ทำการเปิดกล้องไลฟ์สดนะจากการที่ไลฟ์ครั้งแรกนี่ส้มเปิดกล้องว่าส้มร้องไห้เลยแล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปเลย <laughs> จริงนะคะ ส้มไลฟ์ครั้งแรกส้มก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปเลยเพราะว่าส้มรู้สึกว่าฉันเขินจังเลยฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยฉันรู้สึกกลัวฉันรู้สึก ไม่กล้าฉันไม่รู้จะทำอย่างไรนาที2นาทีแรกส้มทำตัวไม่ถูกส้มปิดกล้องไลฟ์เลยพอเริ่มมีคนเข้ามาส้มปิดกล้องไลฟ์เลยค่ะนั่นจึง ส้มก็จึงเข้าใจทุกคนว่า ก้าวแรกเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากแล้วถ้าเราก้าวไป ก้าวแรกก้าวที่2ก้าวที่3และก้าวต่อๆไปเราจะก้าวไปได้ง่ายและก้าวไปด้วยใจนะคะอ่ะวันนี้ใครพร้อมแล้วนะคะหัวใจรัวๆมาหน่อยเลยนะคะสำหรับคนที่พร้อมฟังนะคะ คีย์แล้วว่าเฮ้ย เราเริ่มไลฟ์สดครั้งแรกอะเราควรต้อง ทำอย่างไรเราควรจะต้องทำตัว แบบไหนหรือเราต้องมีอะไรบ้างแล้วเราต้องรู้สิ่งไหนละไม่รู้สิ่งไหนบ้างอะวันนี้ต้องถามพวกคุณก่อนนะใน day ที่ผ่านมาคุณรู้แล้วตัดสินใจแล้วว่าวันนี้เราอยากจะเป็นสายแม่ค้า ไลฟ์หรือเป็นสายขายหรือเป็นสายขยายกับระบบหรือว่ากับสิ่งที่คุณทำอยู่กับคุณที่ทำแบรนด์อะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าคุณจะเคยฟัง เทคนิคการขายปิดการขายอะไรหลายๆอย่างมาไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะไม่มีอันไหนผิดไม่มีไหนถูกไม่มีอันไหนเจ๋งไม่มีอันไหนดีกว่ากันคือมันล้วนแล้วแต่เป็นทางลัดของทุกคนที่เขามาแชร์คุณทุกอย่างคนที่มาแชร์คุณเนี่ยเขาทำมันได้แล้วแล้วเขาอาจจะทำวิธีการนี้เหมือนที่ส้มพูดไป day แรกเลยว่าเฮ้ยวันนี้เราจะขึ้นภูเขาขึ้นซ้ายก็ถึงขวาก็ถึงหน้าก็ถึง เดินก็ถึงวิ่งก็ถึงเหมือนกันถึงหมดทุกทางนะคะแต่มันอยู่กับจริตของคุณว่า จริตของคุณนั้นคุณอาจ จะเป็นมันถูกจริตเราเปล่ามันถูกจริตเราหรือเปล่ามันเป็นสายแม่ค้าหรือเปล่าหรือฉันเป็นสายนักธุรกิจนะฉันจะต้องมาคุยแผนนะคะเกี่ยวกับการไลฟ์แล้วหรือว่าฉันเป็นสายให้ความรู้เป็นสายให้ความรู้เป็นโค้ชเป็นครูหรือเอาเทคนิคอะไรใดๆก็ตามที่คุณเชี่ยวชาญเนี่ยมาประกอบ เอาความรักเอาความรู้เอาความชอบเนี่ยที่คุณชอบเนี่ยเอามาแปลเปลี่ยนเป็นเงิน ทำได้เช่นกัน ทำได้เช่นกันหรือวันนี้คุณจะเป็นสายสร้างแบรนด์คุณจะต้องสร้างแบรนด์อย่างไรให้ขายเหมือนไม่ได้ขายก็ได้เช่นกันนะคะนั่นมันมีหลายทางอย่างส่วนตัวส้มเนี่ย ส้มรู้สึกว่าชอบกับข้อนี้เพราะส้มรู้สึกว่าการที่เราสร้างแบรนด์ ตัวตนขึ้นมาจนติดตลาดเราสร้างแบรนด์นะ เราไม่เอาสินค้ามาเกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยว่าเซนนี้เป็นสินค้า เราขาย อุปกรณ์หม้อหุงข้าวแล้วพอเราจะมาขายความเชื่อหรือเราจะมาขายสุขภาพเนี่ยคือจริงๆแล้วเราขายได้ทั้งหมดถ้าคุณทำข้อนี้นั่นก็คือ คุณต้องรู้ จริต ของคุณก่อนเลยนะคะคุณต้องรู้จริตของคุณก่อนเลยว่าวันนี้คุณเป็นสายไหนแต่ถ้าคุณเป็นสายนะคะที่จะเริ่มต้นไลฟ์สดค่ะคุณต้องรู้ข้อนี้นั่นก็คือ จริตของเรานั่นเอง จริตของเรานั่นเองว่าจริงๆแล้วฉันจะเป็นแม่ค้าไลฟ์สดมันใช่สายของฉันไหมวะแก มันใช่สายของฉันไหม ฉันเป็นแม่ค้าไลฟ์สดได้ไหมหรือว่าจริงๆแล้วเฮ้ยฉันเป็นชอบเป็นคนแชร์หรือว่า ชอบที่จะแบ่งปันความรู้ดีๆมากกว่าก็อาจจะเป็นโค้ชเป็นครูได้ทั้งหมดนะแต่สิ่งที่คุณต้องรู้ข้อแรกค่ะคุณต้องรู้จริตของตัวเองว่าจริงๆแล้วคุณรักคุณชอบคุณถนัดแบบไหนแล้วคุณทำมันเลย ไม่สำคัญเลยวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้มีฉากสวยตอนนี้ส้มก็ไม่ได้ไลฟ์ฉากที่สวยนะส้มไลฟ์ฉากแบบธรรมดา basic เลยส้มรู้สึกว่าไลฟ์ตรงไหนก็ได้มันก็ไปกลับเป็นเงินเป็นทองบางคนเราแค่มีฉากผ้าม่านอย่างเดียวเราก็ไลฟ์ก็ได้ สามารถหาเงินหาทองได้แล้วง่ายๆเลยแต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับเรา เราชัดเจน เราขายตัวเองให้ได้ก่อน เราขายตัวเองให้ได้ก่อนเรารู้จริตก่อนเรารู้จริตตัวเราเองก่อนแน่นอนนะสมมติว่าคุณเริ่มไลฟ์ครั้งแรกนะดีมากๆเลยรู้ไหมคุณไลฟ์ครั้งแรกคุณสามารถ เอาการไลฟ์ครั้งแรกของคุณเป็นจุดขาย คุณเห็นไหมเราสามารถเอาการไลฟ์ครั้งแรกของเราเป็นจุดขายหลายๆคนบอกงงไลฟ์ครั้งแรกเราเป็นจุดขายได้ไรถ้าสำหรับสายแม่ค้านะคะคุณรู้ไหมว่าพฤติกรรมคนไทยเนี่ยชอบสนับสนุนกันนะแล้วก็ คนไทยเนี่ยนะเขามักจะเรียกว่าไงสนับสนุนน่ะรู้สึกว่าเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วมีเมตตาถ้าคุณขึ้นแคปชั่นว่าแม่ค้าไลฟ์ครั้งแรกนะคะเป็นกำลังใจให้หน่อยเขาจะเข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาดูเข้ามาแชร์เข้ามาชมเชียร์คุณนี่เป็นนิสัยของคนไทยแล้วนะข้อดีเลยนะถ้าคุณกำลังฟังไลฟ์ในครั้งนี้นะคุณอาจจะดึงจุดเด่นข้อนี้ก็ได้ไลฟ์ครั้งแรกค่ะหนูเป็นแม่ค้าค่ะไลฟ์ครั้งแรกเราเริ่มอะไรนะคะเราก็พิมพ์ไปตามนั้นเลย นี่อย่างที่ส้มอยากจะแชร์ อย่างที่สองก่อนที่คุณจะเริ่มไลฟ์เนี่ยคุณ คุณยังไม่ต้องมีอะไรก็ได้นะอยากจะยังไม่ต้องมีสินค้าเลยยังได้ เพราะว่าถ้าตอนนี้ถ้าคุณฟังส้มอยู่เนี่ยนะคะในระบบนะคะ TSW เนี่ยที่ทรงพลังของเราเนี่ยก็มี สินค้าอยู่แล้วเยอะแยะมากมายเลยหรือบางคนยังอ๋อหนูเพิ่งมาใหม่เลยค่ะยังไม่เคยไม่รู้เลยค่ะไม่มีสินค้าอะไรในมือเลยค่ะเยี่ยมมากๆคุณโชคดีมากค่ะคุณกำลังฟังถูกคลิปถูกที่แล้วเพราะเรามีระบบแอคตาโดยที่ ข้อ2สิ่งที่ส้มอยากจะแชร์ว่าในบางครั้งการไม่ลงทุนเป็นลาภอันประเสริฐ แต่เราไม่ลงทุนอย่างไรให้ได้ตังค์ล่ะ ข้อนี้สิเจ๋งมากกว่า เราไม่ต้องลงทุนก่อนก็ได้นะคะถ้าคุณเข้ามานะคะไม่มีสินค้าเนี่ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมีพี่เลี้ยงในนี้นะคะคอยช่วยคุณได้ว่าเฮ้ยเขาจะแนะนำเองนะคะเขาจะแนะนำคุณมานะคะใครที่อยากจะรู้ว่าระบบแอคต้าของเราคืออะไรนะคะใต้โพสต์นี้นะจะมีพี่เลี้ยงนะหลายๆท่านน่ารักแล้วก็คอยดูแลคุณได้นะแต่คุณลองดูว่าทีนี้ ข้อนี้อ่ะเราไม่รู้เลยว่าเราจะเริ่มขายอะไรใดๆยังไงนะคะอย่าเพิ่งลงทุน ข้อ2นะอย่าเพิ่งลงทุนเพราะ การไม่ลงทุนเป็นลาภอันประเสริฐคุณจะไม่รู้สึกเกร็งหรือกดดันไม่ใช่วันนี้คุณเห็นเขาไลฟ์ขายเสื้อผ้าดีคุณก็ไปเอาแล้วครับผมคุณก็ไปและไปซื้อเสื้อผ้ามาแล้วเอ้าในบางทีคุณอาจจะได้ต้นทุนที่ราคาสูงมาสู้กับเจ้าใหญ่ๆไม่รู้ไม่ได้แล้วคุณก็ยังไม่รู้ตลาดของคุณไม่รู้กลุ่มคนของคุณว่าเฮ้ยคุณเขาซื้อคุณในแบบว่าเป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่เสื้อผ้าเด็กเห็นไหมคุณจะต้องรู้ตลาดก่อนที่จะได้สินค้ามาโอเคปะแต่สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมเหนือสิ่งอื่นใดเลยเว้ยคุณจะต้องเตรียม ตลกมากเลยขาตั้งกล้องค่ะ ขาตั้งกล้องแล้วคุณเคยเห็นไหมขาตั้งกล้องที่เป็นไฟที่เป็นวงกลมแบบนี้หลายๆคนยังไม่รู้เนาะจริงๆแล้วคุณลองไป search ขาตั้งกล้องไลฟ์สดนะขึ้นมาพอเป็นไฟวงกลมมันเกิดขึ้นเพราะอะไรคุณเคยเห็นเวลาที่คุณเข้ากล้องไลฟ์สดไหม มันมืดมากมันมองไม่เห็นมันไม่มีแสงธรรมชาติมันไม่นั่นมันไม่นี่เลยมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าหน้าจอเราสว่างสว่างนะมันจะทำให้เราหยุดคนหยุดดูได้มากกว่าไหมถ้าเกิดแม่ค้าหรือว่าคนที่ไลฟ์เนี่ยหน้าตาคือดูใสสดใสดูเลยดูสว่างดูอย่างเงี้ยเขาจะหยุดดูได้มากกว่าไหมในบางครั้งแม่ค้าหรือพ่อค้าไลฟ์สดหรือว่าหลายๆคนที่เขาออกกล้องไลฟ์เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้หน้าแบบ หน้าเนียนหน้ากิฟหน้าแบบอย่างที่คุณเห็นเลยนะมันอยู่ที่การเซตไฟ เพราะฉะนั้นนะคะแสงสว่างเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะตอนนี้นะคะเอาจริงๆเวลาคุณไม่ดูเวลาที่เขาไลฟ์สดนะมีไฟตัวที่1ตัวที่2ไฟจากข้างบนไฟด้านหน้าไฟด้านหลังให้เกิดเลยโอ้โหเยอะไปหมด เยอะสิ่งไปหมดแต่เราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นไลฟ์สดเลยเนี่ย จำเป็นจะต้องมีไฟ6ดวงแบบนั้นนะยังก่อนนะคะขอให้มีขาตั้งกล้องรู้สึกว่าหน้าจานประมาณ390นะคะและข้อ2เลยถ้าคุณจะเริ่มต้นไลฟ์สดอะ กล้อง อะไรต้องลงทุนไปเลยไหมคะหลักแสนหลักล้านจริงๆยังก่อนนะคะสิ่งที่คุณจะเริ่มต้นไลฟ์สดสิ่งที่สองเลยส้มอยากจะแชร์คุณนะในวันนี้ถ้าคุณที่มีโทรศัพท์มือถือเป็นเครื่อง iPhone เนี่ย บอกก่อนเลยว่า มันจะ <laughs> ไม่ใช่ว่า iPhone เขาไม่ดีนะแต่ถ้าคุณจะเริ่มไลฟ์สดให้หน้าคุณเนียนคุณสวยคุณกริปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในกล้อง Android อย่างเงี้ยนะคะเขาจะมีแอปพลิเคชันอะไรแล้วนี่ไม่ได้มาขายมือถือนะแต่ส่วนตัวเปิดร้านมือถือด้วย4สาขา ในมือถือ Android เนี่ยนะคะเขาจะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ย เซ็ตอมชมพูสวยดูมีออร่าเสื้อผ้าสีแจ่มเหมือนเขามี AI ในระบบกล้องเนาะมันก็ช่วยเราได้ ช่วยเราให้หน้านวลให้สวยให้หน้าดูสดใสให้ดูน่ามองง่ายๆกว่าเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณจะต้องเริ่มต้นไลฟ์สดสิ่งนี้ค่ะตั้งกล้องเนาะมือถือเครื่องแรกเครื่องเดียวก่อนไปเลยนะคะสิ่งที่3ที่คุณจะต้องรู้นะคะ คุณจะต้อง เตรียมใจ เตรียมใจของคุณให้ดีเลยส้มถึงบอกว่าจริงๆแล้ว การจะเริ่มไลฟ์เนี่ย มันเป็นเรื่องง่ายเลยแต่ก่อนที่จะเริ่มไลฟ์เนี่ยเมื่อวานนี้ส้มเห็นคนแบบกดเลข8เยอะมากเลยหลายๆคนนะยังไม่เริ่มไลฟ์สดส้มจะบอกคุณง่ายๆแบบนี้คือถ้าวันนี้คุณยังไม่เริ่มไลฟ์เนี่ยคุณจะพลาดโอกาส ในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หรือคุณจะพลาดโอกาสในการที่ฉายสปอตไลท์ให้ตัวเองหรือคุณจะสร้างโอกาสหยุดการขายของคุณไว้เพียงเพราะคุณกลัว เพราะว่าคุณไม่กล้าเพราะว่าคุณ ไม่อยากจะเริ่มเพราะว่าคุณ ติดกับดักแค่ความกลัว ความกลัวแล้วมันเป็นสิ่งที่เราคิดบางทีเรากลัวว่าคนนั้นจะมองเราไม่ดีคนนี้จะมองเรายังไงคนนั้นคนนี้คนนี้ส้มบอกตามตรงว่าส้มเริ่มไลฟ์สดครั้งแรกนะคะมีเสียงเหล่านี้เยอะแยะมากมายค่ะมันเป็นเรื่องปกติ แต่ตอนนี้ส้มรู้สึกว่ามันจะลดลงเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาดูกันที่ผลลัพธ์แต่ก่อนส้มเริ่มไลฟ์สดเป็นยังไงคะส้มเริ่มไลฟ์สดมีญาติญาติมีน้องๆมีเพื่อนๆรู้สึกว่าสงสารเราใช้คำว่าสงสารเลย จริงๆเขาใช้คำว่าเขาสงสารเราที่ในวันนี้เราเป็นเจ้าของกิจการแล้วหลายสาขาทำไม เรามาไลฟ์สดแบบนี้เราไม่อายหรอส้มบอกตามตรงว่าส้มไม่อาย ส้มบอกตามตรงว่าส้มรู้สึกสนุกส้มบอกตามตรงว่าถ้าวันนั้นส้มไม่ได้ไลฟ์ส้มไม่เกิดจุดเปลี่ยนของการเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกชีวิตง่ายๆอย่างหัวข้อคอร์สที่มาแชร์พวกคุณเลยเพราะ ในวันแรกถามว่าเรากลัวจริงไหมเรากลัวจริงค่ะเพราะเราไม่เคยพูดกับกล้องเราเคยปิดการขายในส้มเป็นแม่ค้านะคะตั้งแต่เด็กเลยส้มปิดการขายได้เจอตัวส้มปิดได้หมดแต่การปิดการขายผ่านกล้องละทุกอย่าง มันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้และพัฒนาได้แต่มันอยู่ที่เรา นะคะว่าจะกล้าแล้วจะลุกขึ้นมาทำจริงๆไหมการเปิดกล้องไลฟ์สดถ้าส้มอยากจะเปิดคอร์สสักคอร์สนะคะ ส้มอยากจะตั้งกล้องให้เขาแล้วเนี่ยเดินไปกดปรึก ถ้าแค่เดินไปกดเรื่องจะจบ <laughs> มันง่ายแบบนั้นเลยเหรอคะใช่ แค่คุณเปิดกล้องไลฟ์สดแต่คุณต้องรู้ก่อนข้อ4ค่ะสิ่งที่คุณจะเจอ นะ สิ่งที่คุณจะต้องเจอค่ะสิ่งที่คุณต้องเจอกับการเริ่มไลฟ์สดครั้งแรก สิ่งที่คุณจะต้องเจอหลายๆคนเมื่อวานนะที่กดเลข8มาวันนี้เป็น Sunday เลยสิ่งที่คุณต้องเจออยู่แล้วกับการเริ่มไลฟ์สดครั้งแรกคืออะไรคะ ถ้าหลายๆคนยังห่วง ยอดวิวอ่ะเฮ้ยแกทำไมไม่มีคนมาดูฉันเลยวะทำไมคนนั้นเขาไลฟ์คนดูหลักร้อยหลักสิบหลัก50หลักร้อยหลักพันหลักหมื่น ในขณะที่เราไลฟ์ครั้งแรกนะคะธรรมชาติเลยธรรมชาติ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 สุดๆมันจะมีคนดูคุณ1คน2คน แล้วคนเหล่านั้นอาจจะยังไม่ใช่ลูกค้าคุณ เขาอาจจะไม่ได้มามีส่วนร่วมเลยเขาจะเข้ามาดูว่าอันนี้คืออะไร สิ่งนี้คืออะไรเปิดกล้องไลฟ์คืออะไรงงมากลองเข้ามาดูก่อนแต่ คุณอาจจะยังไม่ได้ขายได้เลยในไลฟ์แรก คุณอาจจะไม่ได้ปิดการขายในสิ่งที่คุณคาดหวังและคุณมุ่งหวังแต่ส้มอยากให้คุณรู้สึกวางจิตให้สนุกให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ย ฉันสนุกเลยแล้วฉันได้ปลดปล่อยแล้วกับการเริ่มไลฟ์ครั้งแรกฉันรู้สึกว่าฉันเก่งและฉันโคตรเจ๋งเลยที่วันเนี้ยฉันกล้าไลฟ์ฉันเอาชนะความกลัวได้แล้วสิ่งที่คุณเริ่มไลฟ์ในไลฟ์แรกเนี่ยบอกเลยว่าที่สุดคุณจะจำไลฟ์แรกของคุณไว้หลังจากนั้นไลฟ์ที่2ไลฟ์ที่3ไลฟ์ที่4ไลฟ์ที่10ไลฟ์ที่แสนไลฟ์ที่พันมันจะเป็นเรื่องง่ายทั้งหมดแล้วคุณจำไลฟ์แรกของคุณมันจะอยู่ในความทรงจำของคุณเลยเฮ้ยนี่มันก็แค่นี้เองเหรอเฮ้ยมันก็แบบนี้เองเหรอให้คุณรู้สึกไปเลยว่าจำนวนคนจะเข้ามาดูคุณเท่าไหร่สิ่งที่คุณต้องเจอมันเป็นเรื่องธรรมชาติซึ่ง คนไลฟ์สดทุกคนเจอ คนไลฟ์สดทุกคนเจอเพราะคุณอย่าลืมนะคะว่าในวันนี้ ก่อนที่เขาจะมาเห็นเราหรือในขณะที่คุณไลฟ์เนี่ยตอนนี้มีคนไลฟ์สด เต็มโลกไปหมดไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ในทุกโซเชียล Facebook YouTube Instagram ไลฟ์ในShopee ไลฟ์ใน TikTok โหไลฟ์เต็มไปหมดเลยมันไม่ใช่แค่แบบมันไม่ได้ช่วงเหมือน10 ปีที่แล้วอ่ะหลายปีที่แล้วเนาะเกินไป5 ปีเนาะที่มันมีไลฟ์มีคนเจ้ากล้าไลฟ์ไม่กี่เจ้าอ่ะแล้วไลฟ์มาเปลี่ยนเป็นการค้าน่ะตอนนั้นน่ะแน่นอน ไม่มีใครแย่งลูกตาคุณแต่วันนี้โชคดีของคุณที่คุณยังกล้าลุกขึ้นมาทำมันยังทันโลกออนไลน์อยู่กับเราอีกเป็น100 ปีตอนที่เดินทางไปประมาณ10 ปีอีก90 ปีทันอยู่แล้ว ทันนะคะยังไงก็ทันนะคะขอให้ลุกขึ้นมานะคะ สิ่งที่4ที่ส้มบอกไปแล้วนะคุณต้องรู้จักพฤติกรรมมนุษย์นะ การที่เราจะหยุดสายตาคนดูเนี่ยอย่างเช่นการที่ส้มตั้งกล้องแบบนี้เนาะหลายๆคนก็อาจจะเข้ามาเฮ้ยไหนมาส่องบ้านหน่อยสิเฮ้ยไหนนี่รั้วอะไรวะเฮ้ยไหนอะไรมันมีมนุษย์มากมายหลายเวอร์ชันอ่ะมันมีมนุษย์และ มนุษย์ที่จะหยุดดูนั้นต้องหยุดดูยังไงคะแน่นอนถ้าวันนี้เราไลฟ์ธรรมดาเลยแบบเห็นเต้าหัวแบบ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะแล้วคนเลยเห็นไหมนะหน้าเราใกล้คุณว่าเขาจะเข้ามาเห็นหน้าคุณแล้วเขาแบบไม่เห็นอะไรคุณว่ามันจะโอเคไหมไม่โอเค แน่นอนตัวเราเองหูเห็นขนจมูกเห็นอะไรไปหมดแล้วนะการตั้งกล้อง เป็นสิ่งสำคัญมาก การตั้งกล้องคุณเห็นไหมว่าวันนี้อาส้มเดินไปมูฟมีเดินตรงนั้นมีย้ายตรงนี้คุณเห็นอะไรไหมคะว่าอย่างน้อยวันนี้มันไม่เหมือนกับมีหัวอันนึงขึ้นมาพูดอะไรแตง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 มันหยุดคนดูไม่ได้ มันทำได้ค่ะแต่มันจะหยุดเขาไว้ได้ไม่นานถ้าในวันนี้เราเริ่มไลฟ์แรกๆเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรขึ้นมาพูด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 อย่างเดียวโดยไม่มีจุดล่อสายตาลูกค้าเลยหรือไม่มีจุดล่อสายตาให้เขาหยุดชมคุณเลยอ่ะมันเหมือนเป็นแค่ขึ้นมาพูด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 แชร์อะไรฉากก็จะสีเดิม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 ตลอดหรือการไลฟ์ครั้งแรกเนี่ย ให้คุณรู้สึกว่าหาฉากอะไรก็ได้ที่มันจะค่อนข้างที่จะแบบทำให้หยุดนิ้วคนดูคุณเขาจะตัดสินคนจากคลิปแรกนั่นก็คือ เอ้ยตอนนี้รูปร่างหน้าตาหน้าผมแสงสว่างหรือว่าหน้าจอที่เขาแสดงผลเนี่ยมันเป็นอย่างไรในสายตาลูกค้าหรือในสายตาเลยนะ ถ้าเป็นคุณ คุณจะหยุดดูแล้วหยุดฟังไหม เอาแค่นี้แล้วกันนะคะ สิ่งต่อไปเนี่ยคุณส้มอยากจะให้คุณลองว่าวันนี้คุณจะเป็นสายโค้ชสายครู สายแม่ค้าสายขายสายขยายอะไรก็แล้วแต่เวลาที่คุณเริ่มไลฟ์เนี่ยแคปชั่น เป็นเหมือนกับป้ายหน้าร้านขนาดใหญ่ที่เขาจะบอกเลยว่า เขาเข้ามาในไลฟ์เนี้ย เขาจะได้อะไร เขาจะได้อะไรวันนี้คุณออกมาบอกว่าคุณกำลังไลฟ์ให้ความรู้ เช่นกันเฮ้ย เขาไลฟ์อันนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรมันหยุดนิ้วคนไหม3เทคนิคค่ะพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยหรือเอ้ย3เทคนิคค่ะเริ่มต้นไลฟ์สดอย่างไรให้ขายดีอะไรก็ตามหรือวันนี้ค่ะ3ตัวร้อยส่งฟรีอะไรใดๆก็แล้วแต่ คือมันจะต้องบ่งบอกว่าคุณกำลังมาทำอะไรหลายๆคนบอกว่าไม่จริงอ่ะทำไมไลฟ์สดบางไลฟ์ที่คนดูเป็นหลักหลายๆพันเนี่ยเขาก็ขึ้นว่ามาจ้ามาแล้วอันนั้นมันแยกออกไปเพราะว่าเขาติดตลาดแล้วครับผม <laughs> เขาติดตลาดแล้วค่ะ เขาติดตลาดแล้วเขาติดตลาดไปแล้วเขาจะขึ้นแคปชั่นอะไรใดๆก็แล้วแต่ถ้าวันนี้เราเพิ่งมาครั้งแรกหรือเรามาครั้งเริ่มต้นเราจะต้องบอกเขาให้รู้ว่า เขากำลังเข้ามาทำอะไรในช่องของเรา เขากำลังเข้ามาทำอะไรแล้วเขาจะได้อะไร แล้วมันจะคุ้มไหมวันนี้คุณบอกว่าวันนี้คุณจะเริ่มอะไรอ่ะ คุณจะขายเสื้อของคุณเป็นแบบไหนเป็นแบบไหนที่มีความพิเศษไม่ต้องไปเขียนหลายบรรทัดนะคะเต็มที่ไม่ควรเกิน3บรรทัดนะคะเพราะว่ามนุษย์ปกติทั่วไปเนี่ยเราจะอ่านหนังสือแค่หรือว่า Facebook จะแสดงฟีดหน้าจอแค่1 2 3 3บรรทัดแค่นี้นะเขียนยาวลงไปเนี่ยก็คือแทบไม่รู้เลยแทบไม่เจอเลย ข้อ 5 ค่ะ วันนี้นะคะเราอยากจะไลฟ์สดแล้ว เรารู้แล้วธรรมชาติของมนุษย์นะคะส้มอยากจะแชร์ข้อนี้เลยว่าสิ่งที่มันจะทำให้เราสำเร็จเลยมันคงพ้นข้อนี้ไปไม่ได้หรอกนั่นก็คือความเพียร นั่นก็คือความทนทานนั่นก็คือความมาตรงเวลานั่นก็คือมีความไม่ย่นย่อนั่นคือมีความหนะไม่ยอม อย่างที่ส้มจะแชร์ข้อนี้ค่ะมันใช้ได้กับ ข้อ 5 นี้มันใช้ได้กับทุกๆการลงมือทำเลยนะกับเราเนี่ยทำมันทันทีแล้วทำยังไงให้ดีแล้วทำให้มันถี่ๆไปเลยทำทุกวันค่ะวันนี้เรายังไม่เก่งทำอีกวันนี้เราทำยังทำไม่ได้พูดอีกวันนี้เรายังไม่สุดยอดทำไปทำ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 เราจะไม่มีวันที่เก่งที่สุด เพราะเราจะเก่งขึ้นทุกวันนะคะเราจะเก่งขึ้นไปทุกวันเราจะไม่มีวันเหมือนเดิม ไม่มีนะคะคุณจะไม่มีทางไลฟ์สดเหมือนเมื่อวานนี้คุณจะไม่มีทางเป็นเหมือนเมื่อวานเพราะคุณจะพัฒนาศักยภาพในตัวคุณมันจะพัฒนาพัฒนาพัฒนาคุณจะเจ๋งแล้วเก่งในแบบตัวคุณแล้วมันจะเป็นแบบนี้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปทุกวัน อ่ะเรามาพูดต่อแล้วกันนะคะอันนี้คือแถมให้นิดหนึ่งในส่วนของใครที่ไลฟ์เป็นสายแม่ค้าเป็นสายแม่ค้าพูดไปแล้วแต่อันนี้ส้มขอมาพูดแทรกแล้วกันสำหรับหลายๆคนในนี้อาจจะเป็นสายโค้ชสายครู จริงๆแล้วการไลฟ์สดสามารถทำรายได้ให้คุณได้อีกนะ แล้วการที่เราจะทำรายได้จากการไลฟ์สดเลยโดยที่ไม่มีสินค้าเนี่ยส้มบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่สุดยอด เพราะว่าเรากำลังเอาศักยภาพความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษหรือสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราชำนาญกว่าบุคคลอื่นมาทำเป็นเงิน แปรเปลี่ยนเรามีคุณค่าแล้ววันนี้เป็นประโยชน์กับเราเป็นประโยชน์กับ ต่อผู้อื่นและเป็นประโยชน์ต่อโลกนี้แสดงว่าสิ่งนี้เป็นคุณค่าเราสามารถเอามาแปรเปลี่ยนออกไปให้เป็นเงินได้อย่างเช่นวันนี้เราอาจจะเริ่มไลฟ์ สร้างตัวตนในแบบของโค้ชของครูเมื่อกี้ส้มพูดในแบบของแม่ค้านะคุณออกมาทำของคุณทุกวันตรงเวลาทุกวันนะคะแล้วคุณลองดูซิว่าสิ่งที่มันเจ๋งแค่ไหนเวลาที่มีคนชมคุณเรื่องอุ๊ย เขาแบบมี mindset ที่แข็งเขามีความคิดที่ดีมากเลยเขารู้สึกเก่งมากเลยเขาเก่งมากเลยในเรื่องของการแต่งภาพออกมาทำ คอร์สนะคะไว้เป็นมินิคอร์สก็ได้นะคะเกี่ยวกับการเทคนิคการแต่งภาพให้สวย ได้อีกนะคะในโหมดของการที่เป็นไลฟ์สายความรู้เลยแล้วเราออกมาไลฟ์ทุกวันอะแต่วันนี้เรามีอาจจะมีสินค้าในมือแต่เราเปิดรับ ทุกการไหลของเงินเปิดรับมาเลยเราอาจจะมีมินิคอร์สที่เป็นของเรา มันจะมีคนของคุณอะที่เขาอยากจะฟังคุณพูดอะมันมีแน่นอนนะคะมันมีแน่นอนนะคะหรือ ออกมาทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกเก่งคุณถนัดแล้วคุณชอบนะคะเอามาเป็นวิดีโอแล้วคุณอาจจะเก็บไว้นะคะคุณอาจจะเก็บไว้นะคะใน Facebook กลุ่มปิด คุณอาจจะเก็บไว้ในเวลาในซูมในอะไรก็ได้อะค่ะการที่เราจะไลฟ์แล้วสิ่งสำคัญเลยเฮ้ยการให้ความรู้เนี่ย การส่งต่อเรื่องดีให้กับใครให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนเป็นคุณค่าให้เขาและแปลเปลี่ยนเป็นคุณค่าให้กับคุณได้ด้วยอันนี้ต้องฝากไว้ให้คิดนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยมีความรู้เยอะแยะมากมายเลยแต่ยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างไรนะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ความกล้าอย่างเดียวเลยตอนนี้ส้มเห็นมีคอร์สเยอะมากเลยนะคอร์สที่ส้มเห็นแปลกก็คือคอร์สสอนทำรีวิวอะ การที่เราจะสอนทำรีวิวยังมีคอร์สเลยคอร์สอะไรคอร์สแต่งภาพ ในโปรแกรมแอปฟรีหรือในโปรแกรมแอปเสียงต่างไม่เยอะมาก คอร์สเปลี่ยนพลังความคิดอันนี้คือเยอะมาก คอร์สทำโมเดล อย่างสามีส้มเนี่ยมีลงคอร์สนะทำโมเดลจิ๋วเล็กๆอ่ะเขาก็จะทำไว้ทำเล่นๆกับคุณกับลูก ก็มีคืออะไรก็ได้อ่ะที่มันคุณเก่งแล้วคุณชำนาญแล้วคุณเชี่ยวชาญแล้วคุณเชื่อ ว่าสิ่งนี้มันเปลี่ยนเป็นคุณเป็นเงินได้แล้วคุณชอบแล้วคุณรัก ตรงนี้เลยค่ะสำคัญมากเลยค่ะสามารถเป็นคอร์สได้อีกใน day วันนี้จะมาพูดในเรื่องของการไลฟ์ยังไงให้เกิดช่องทางการไหลของเงินนะคะก็ฝากให้ทุกคนไว้ได้คิดแล้วกันแล้วก็ฝากให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าสิ่งไหนเอาไปปรับเอาไปแต่งเอาไปใช้ได้นะคะบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้ที่ส้มแชร์เป็นประโยชน์กับพวกคุณอย่างแน่นอนนะแต่นะคะมันจะแพงหรือถูกมันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกฮึดแล้วคุณรู้สึกเอาแล้วคุณรู้สึกเอาจริงกับชีวิตคุณมากแค่ไหนนะคะวันนี้ขอให้ทุกคุณนะคะได้ฟังคลิปนี้แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบง่ายๆสบายๆนะคะขอให้พรให้พวกคุณนะคะเฮงๆปังๆนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆวันนะคะสมความปรารถนานะคะในสิ่งที่คุณจินตนาการและฝันไว้ค่ะวันนี้ส้มศศิไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย